อ่ะ
แล้วปุ้ย
เอายกสะดุ้งเบิ่ง โอ้
นั่นนี่
เออ
โอ้ปลาดุก
ปลาเสียมปลาเสียมบ่มี
ปลากุ้ง
ปลากุ้งแหม่
กุ้งบ่
จ้า
พอดี
จะเอา
ก่อยๆพอดี
เนี่ยตักให้ละนี่ห้อง
พอดีก้อย มันสิบ่ได้กุ้งนี่ล่ะติ
ตักได้เลยพี่
เออ
ดึงมาเลย
เออ เห็นบ่
ตาคุณบ่
เหลือ
บ่อยู่พื้นก็ได้คิดมาฟังพี่
เอา
โอเค
ได้กุ้งบ่ล่ะ
โอ
โอ้ได้อยู่
้
นี่
1,000 หาว
จอยเขียด
สนุก
อืม
นี่
โอ
โอ้ปลาตอง
้นั่นเด้นั่นเด้ ไปทิศตักเลย
ปล่อย
บ่ได้เฮ็ดแนวตักมาสะพอเนาะ
โอ้ย
เลยตักง่าย
นี่มาสูบสาครับนี่ ยกสะดุ้งไว้ก่อนเอาปลาหน่อยก่อนครับ เดี๋ยวน้ำบกลงปลาหน่อยติดขี้ตม เก็บยากตายหมด เทเก็บอะไรเลยติดขี้ตมตาย แล้วติดสะดุ้งปลาหน่อยก่อนอันนี้ปลาใหญ่เก่า
ส่วนมากจะได้ปลาใหญ่นำ
เออ
โอ
นั่นน่ะ
นั่นอ้อกซ้ำ
โดดเลยบาทนี่
ปลายังโดดปลาสูตรป่ะ
ปลาสูตร
ปะครับประสูตร
ปลารถก็มี
อืม
เขาได้ใช้ตุ่มของสันนี่
แม่นเนาะ
เออ บ่เขาตุ่มเลย
เอานะ
ใส่เอียนก็บ่เข้าใส่ตุ้มก็บ่เข้า
เออ
ใส่แนวกินเพิ่นเยอะ โอ้ย
นี่หยัง
ลาดตะเวน
โอ้ยนัวปลาบืน
ปลา
ดังคุกคากคุกคาก
ไล่ปลาลงให้
สองตัวนี้
เนื้อสองตัวซ้ำ
เมื่อตัวนี้ <laughs> มันด่ามันด่าหลาบแล้ว
ขึ้นหน้าปากกาลงมา
โอ้
โอ
โอ้ปลาเสื่อม
เสี่ยม้ไงครับผู้ใด
ตัวใหญ่ง่ามขนาด
โอ้เดี๋ยวเอาไปฝากน้องเด้อตัวนี้เด้อ
โอ้
ฝากน้องฝากน้องฝาก
หมดเลยไอ้จ่อย ปลาน้ำปลา
ไม่ปีนปลาลาน
โอ้ยผมครับผม
ไฟบึมๆอยู่
ให้บุ้มบุ้มให้บุ้มบุ้ม
โอ้
หยิบยางมาเลย
กิโล
อืม ใครอยู่มันอันนี้ บ่ลมแห้ง หนารุ่นขนาด
ยกมาแล้วนะ
นั่นดิ รุ่นนะรุ่น
มาหน่อยแลนนึกว่าหมาแลน
จุลับจุลับอยู่ดิ
จะต้องหาถ้วยจานไหมกูได้ไหม
เส้นกระดุมเขาเจ้าตัก
จังหวะ
ที่เดียวเท่านั้นเด้อนี่เนาะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมเอาไม้ตัวนี้ออกกัน
กุ้งไต
โอ้โหลูกพี่ตามแล้ว
ใส่ใส่
โอ้
โอ้
โอ
ย
ย
้
งู
งู
มันตึกตึกเถอะเนาะ
เย็นโคก จับปลา
เดี๋ยว
พูดมาพี่
บดออกก่อน
บ่ปลดบ่ได้ได้ขาดอีหลีเด้อ ขนาดสะดุ้งใหญ่ยังขาดเลย ไอ้จ้อย
บ่แม่น
แม่ซื้อแล้ว ว่าสนุกสถานแล้ว
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
เพิ่นกำลังใจลอย
ที่หอน้องกุ้งบ่
<laughs> อืม ถึงฟังบ่
ยกพี่ยกยก บ่ยกเจ้าเราไหม
พูดนะโอ้ปลาดุก ดุกก็ปลาตอง เนียบ
ตอนเนี้ย
ปรุงใส่ละเอียด
ตั้งคน
โอ้ลูกพี่เลยไพ่ปุ่มเลย
เฮ้ยเข้าแล้ววะ เข้าแล้ววะ
เขาเลือก
โอ้โห
อยู่ข้างใต้มันอยู่ข้างใต้
ปลาดุก
เต็งหัวมันบอกกี่
ครับเตะหัว
เอาถ้วยบ่ ถ้วยกระยามันอันนี้ออกสิ
คุณนา
โอ้
โอ้โหโห
โอ้
ขึ้นหาวขึ้นหาว
โอ้โหคนหาวะ
หาววะ
คนหาวะ
หาวได้สองตัวนี่หมา
โอ้ยป่าได้ที่
หมาหน่อย แล่นปั่นหมา มันกำลังคึกถึงน้ำ
โอ้ยกุ้งเฟียฟัง
อืมน้ำเพิ่นเริ่มหน่อยละจ้ะเริ่มหน่อยแล้วเพิ่นให้จับอยู่ฟัง
นี่บ่
น่ะแม่นหมดเลย โอ
โอ้
้
นั่นนั่นนั่น
แต่น้อยก็2-3 โลแล้ววะ
ผ่านผ่าน
พูดน่ะ ของใหญ่
คอใหญ่ เอาใส่ได้
ในปลาใหญ่ก็เอา
โอ้เจ้าสะ
ขึ้นไป เมื่อกี้ตื่นมา
นี่
กุ้ง
ปลาซิว โอ้เขาตายไปซิวเนี่ย มันห่างโหด จอยทีว่ามีอยู่จอย
โอ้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 ลงบวก
เงียบโดนแท้
นับสาม
ฟอบ
โอ้ นี่อยู่
ตอนนี้มาสูบมันคือบ่อนแห้งเนี่ย
ครับ
ไปกี่เดือดวะ
บ่ถือเพิ่น โอ้พุ่นน่ะเพิ่นไปหลีอยู่ในอันหากไม้
โอ้ หยัง ปลาบ่
จ้ะ
โอ้แอนมาตัวนี้แลนเร็วเลย
<laughs> เมื่อยละบาดเนี่ย
เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยว
นี่ไว้ลงนี่
ติดคือแพนด้าเด้
แพนด้าติดบ่กล้าลงแพนด้า
แพนด้าบ่กล้าลงแล้วแพนด้า
ติดขี้ตม
ใช่แล้ว
หมุนทั้งเทิงหมดเลย
นี่ทีนะ
<laughs>
แพนด้ามันหลับแล้ว เฮ้ย
โอ้ย เหยียบมันครับเมื่อกี้นี่
บ่
เหยียบปลา
โอ
นี่
้
โอ้อาทิตย์
ไป กี่เดือคือตัวใหญ่เถอะพอดีว่างใส่หล่อเลยวะ
นี่เฮ้ย
เกาะ นี่อันนึงก็เกาะดีดี
โอเค
ของข้าง
โอ้ฮัตตึกนี่ไปอยู่พุ่นเลยนะ
น้ำยังไหลอยู่ น้ำไหลอยู่
ลงมาคือได้
เดี๋ยว
เจ็บปวด
มันไปฟังคุณมัน
ฟังคุณเบิดแล้วครับ
ไปฟังพุ่นนะ
เนาะ ฟังคุณเนาะ
อืม
อ้อมผมก็ได้ เอาไปขึ้นห้อง
ออบออบออบ
อิหยัง
เหยียบปลา <laughs> อู้สัน
ไปสีกระลังมัน
ตัวใหญ่เหรอ
โอ้โหโอ้โหหมุนบึ้มบึ้มเลย
ทางนี้นะ
โอ้ สไลด์ดีขนาดนั้น
ค่อยๆจบนะ
ขี้ตม
โอ้ยเดี๋ยวบายแต่ไม่แต่ขอนี่เนาะ
อยู่บ่รูดบ่
โอ้
โอ
โอ้
กูดะ
้นั่นนั่น
เพิ่นยั่วยวนโอ้
นั่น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 เขาละ
อาทิตย์โอ้ยนั่นน่ะมา
โอ้
โอ้
แล้วโอ้ย้
โอ
ทั้งปลาตองทั้งปูบาด
ไหนเบิ่งดู
โอ้ปูนี่ไป
โอ้ยเดี๋ยวค่อยๆเด้อ
กระปูนี่ป่ะ
ขาดเด้
ปูนี่
เอา หนีบซ้อนสองเลยบาดนี่
มีส่วนสองทั้งหนีบกุ้งว่ะ
อืม
เอาหนีบดังไว้
เออเอาไปน้ำกันรถ ค่อยๆ
โอ้
หนีบดังไว้ ปลาตอง ตองเนี่ย
ลองดู บึ้มบึ้มเลยครับบางอย่างคุณฮอดคุณอีกแล้ว
โอ้พี่
ใช่ทั้งหมดป่ะ
ผม
พี่
อิหยัง
นี่
เดี๋ยว
โอ้นี่100,000กับบ่ต่อนี่ แม่นี่
ตาม
มีหยังอีกตรงนั้นน่ะ
เอา
พ่อไปเฮ็ดมา
มาอาทิตย์มาเอาเลยบาดนี่
เดี๋ยวไปย่ามเฮาอัน ย่ามเฮาจับก่อน
นั่นนี่โอ้บ่เสื่อมบ่
เนี่ย
โอ้ปลาเสียม
เสื่อม
โอ้ยเสียงหมากเลย
เสียม
โอ้ไฟไงของผมไปเต็มเบิดนี่
เสียง ยังเสียบ่เมื่อยวะ
อุ้ยตัวใหญ่มันก็ ตื่นมันก็ไปเร็วเนาะ
มาทิตย์มาอาทิตย์
ไปแอด
โน่
โอ้
โอ้
เป็นงามอยู่
ครับ เอารุ่นนี้ออกก่อนเนาะ
เออ
นั่นมันจังบ่มีปลาน้อยหลาย
เดี๋ยวปลาน้อยตีขี้ตม
พูดฮอดอยู่คนนี้แล้วตัวนึง ไม่ขนาดเลย
ตรงที่ยก
โอ้
โอ
โอ้ปลายังโดดออก
้ย
เอาได้ปลาตองอยู่
โอ้ประสูประสู
ปลาสูโดด
ตัวโดด
ปลาสุดโดด
ได้ปลาตองแทน
โอเค
เกาะ <laughs> เกาะเสือก ตองเนี้ยเข้าไปเดือด
โอ้
โอ้
โว้ย
ยโอ้ย
มันในงู
งู
โอ้ยยังเห่ายังเห่างู อะไรงูสิเจ้าของเลย
โอ้ ตัวใหญ่เนาะปลาขี้เดือดก็ได้
เอาทิศ ปุ๊บ เย้
บดตัวน้อยๆคือสาอื่นเอามาเกาะ ขอบ
ไว้ขนาดนี้
ปลาเล็ก
โอ้เนี่ย
คุณพี่บอลลูกตาลอง
ม่วนอีกแล้วติ
ปลาเค็งคือมีแต่แม่อยู่เลยครับ
เห่าอย่าง
ได้ล่ะ
ตุกมันได้กวนนั่นปลา
หาทางขึ้นบ่ได้แล้ว
ปลา เลี้ยง
เห่าอย่าง <laughs> เสีย
บาทนี้ละ
ลงน้ำมัน
เห็นบ่ลูกพี่
อ่า
นี่
โอเค
ปลายังอันนี้ละไรนะ
ปลาลาดบ่โอ้ยกระสงโอ้ยปลาไอ้อีโสจน
ปลาอีจน
ของอีกแล้วของอีกแล้ว
<laughs> ได้เกาะ มันของหมองเสียกมัด
ตะเวนออกแหละ
ห้ามดึงแห้งนะมันจะหอดผมเด้
เออ
หอดมุม
มันสิเพิ่มเส้นบ่ลูกพี่ เพิ่มเส้นได้
เอาละบาทนี้แล้วเนาะพี่เนาะจังๆเลยนี่
เออ
นั่นดินั่นดิ
อันนี้
อันนี้โอ้
โอ้บ่คอบ่คอ
ชอบขอบตัวนี้
ของ
ของเสียกอันนี้ สไปไก่แถวบ้าน
ตุ่มตามตุ่มตาม
นั่นดี
โอ้
ครับกองแนบ
ตอนนี้
อืม อืม
ดังตักเขาใหญ่สุดป่ะ
ดังตัก ดังตักมาเกาะ
ลูกพี่เขาลองยกมึงรู้เหรอ
<laughs> ลองบ่
มันจะมันบ่
หามัน
ลองดู
นับสาม
มันอีหลีซะแล้วเนาะโอ้
นั่นดิ
ได้อยู่แต่ละ ปลา
ตัวเสียงเขาเจ้าเฮ็ดจังซี่ตัว มึงว่าตักปั๊บ
แนวตักนี่แล้วมันบ่แม่นแนวตักปลาน้อย
โอ้
ได้แล้วครับนี่ก้อยใหญ่พุ่นเด้นี่เนาะ
แซงดูผลงาน ได้อยู่
ทั้งอีกับปูปลาตองปลาคอ
ปลาน้อย
เขาในอันหากใหม่มาแล้วหมุด
เป็นหมุดตมแล้ว
โอ้มีแต่ปลาซิวแล้วว่ะ อยู่นะจ๊ะมีปลาซิวแล้ว
เอายกคลิปไปแล้ว ปลาซิวอีกแล้ว นั่นดินั่นดินั่นดิ
ปลาสูตรเต็มมาแล้วโดดออกเนี่ยนะ
โอ้
เทคนิคใหม่ต้องค่อยๆประสูตรโอ้
เดี๋ยวนะครับเด้อ
โอ้
แล้วแรงแล้วแรง
โอ้ตัวเดียว ตัวนี้แล้วมันโดด
ปลาสูตรหรือปลาขาว
สูตรครับ
ประสูตร
ปลาสูตรป่ะพวกไม่จุด
แต่ว่ามัน บ่มีจุด จริงๆเอาไปในสู้
ของคนอย่างเดียวเว้ย
เนี่ยเขาอยู่หันละ ให้ไหลให้ไหลอยู่ในขอน
เอาคิดเอาเลย
ชุบ ปลาเสื่อมตัวหนึ่ง
เสื่อม
โอเคปลาน้อยมดจะเริ่มมดแล้วครับผมเหลือแต่ปลาใหญ่แล้วบัดนี้ปลาใหญ่มดตมครับ
ปลาใหญ่มุดตมแล้ว
ไป
เดี๋ยวจับปลาใหญ่ครับนี่ครับ เดี๋ยวสูบซาขึ้นจับปลาใหญ่ บนคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับครับขอบคุณที่ดูคลิปเราถ่ายมานะครับผมจาก DUM TV ครับ